การที่ถูกฝ่ายค้านจั่วหัวไว้ก่อนเลยขาดความรู้ความสามารถขาดความเป็นผู้นำไม่รอบรู้ไม่สามารถจะบริหารราชการแผ่นดินให้มีประสิทธิภาพ อันนี้มันเป็นเรื่องของ ตัวนายกรัฐมนตรีจริงๆเลยมันไม่ใช่เรื่องของการบริหารงานเฉยๆ การบริหารงานเฉยๆมันสะท้อนกลับมาหาตัวคุณสมบัติของคนด้วย
ถ้าย้อนกลับไปดูญัตติในอดีต ส่วนใหญ่ก็จะเขียน ในทำนองนี้แหละ ความจริง อะไรล่ะภาระการพิสูจน์มันไปอยู่ที่ฝ่ายค้านก่อนนะ ถ้าคุณกล้าเขียนอย่างนี้ คุณต้องสามารถพูดได้
ว่าเขาไม่ดียังไง
ว่าเขาไม่มีความรู้ยังไงเขาขาดประสบการณ์เขาไม่มีภาวะการเป็นผู้นำอะไรอย่างไร เพราะฉะนั้นยิ่งจั่วหัวแรงเท่าไหร่ เป็นภาระของฝ่ายค้านมากเท่านั้น ในการที่จะนำเสนอข้อมูลว่าเป็นอย่างที่เขียนลงไปในญัตติก็ดีไปอย่างเพราะว่าตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ย เรายังไม่ได้เห็นฝ่ายค้านชุดปัจจุบัน
ทำหน้าที่
ได้ ทำตรงนี้จริงๆนับตั้งแต่ ที่เป็นรัฐบาลของนายกเศรษฐามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมด นะครับเรื่องกระบวนการยุติธรรมเรื่องอะไรต่างๆไปเอื้อประโยชน์ให้กับคนในครอบครัวอะไรอย่างไรหรือไม่เนี่ย ตอนนี้มันเป็นบทพิสูจน์ฝ่ายค้านนะว่าจะนำเสนอหรือยังเพราะที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายค้านทำตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน้อย
และที่จั่วไปด้วยว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย เอาเรื่องบิดาเข้ามาเกี่ยวพัน
ครับ
ไปเอื้อประโยชน์หรืออะไรก็ต่ออะไรก็ตามมีเรื่องบิดาเยอะแยะหมดเลยที่เขียน อันเนี้ย จะต้องพิสูจน์ไหมครับ
ฝ่ายค้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องสิครับ ต้องสิครับยิ่งไปพาดพิงถึงบุคคลข้างนอกด้วยก็ยิ่งต้องชี้ให้เห็นว่ามันมาเกี่ยวข้องกับตัวนายกรัฐมนตรีอย่างไร เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าจริงๆเราฟังฝ่ายค้านชุดปัจจุบันพูดเรื่องนี้น้อยมากเนี่ยเทียบกับสิ่งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ อาจารย์คงนึกออกว่าปีแรกเนี่ยไอ้การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องชั้น14โอ้ รุนแรงมาก แล้วก็ตลอดระยะเวลาปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เสมอว่าอ่ะ ทันทีที่บิดาของนายกรัฐมนตรีไปกล่าวปาฐกถาไปแสดงความคิดเห็นไปให้สัมภาษณ์ปั๊บ กลายมาเป็นนโยบายหรือมาตรการหรือมติครม.นะครับโดยที่ก่อนหน้านั้นเอ๊ะบางเรื่องก็ไม่ได้เขียนชัดเจนอยู่ในนโยบายของรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการนำเสนอตรงนี้แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ต้องตอบ ว่า มันไม่ใช่เพราะอะไร
เมื่อเขียนอยู่ในญัตติถึงบิดา ก็คือคุณทักษิณนั่นแหละพูดกันตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นในการอภิปรายจะพูดถึงทักษิณได้ไหม เพราะว่าบรรดาสสทั้งหลายบอกพูดไม่ได้
พู ดได้แต่ไม่ใช่ไปอภิปรายบิดานายกรัฐมนตรี
อภิปรายนายกรัฐมนตรี
อภิปรายต้องอภิปรายว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไปยอมให้ทักษิณทำอย่างนี้ได้ยังไง
มีความผิดอย่างไรพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าความผิดนั้นเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงที่ไปเกี่ยวข้องกับบิดานายกก็บรรยายข้อเท็จจริงไป นะครับแต่ไม่ใช่ไปทำให้ตัวบิดาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้ถูกอภิปราย พูดง่ายๆคือจะไปบอกว่าคุณทักษิณทำผิดอย่างนั้นไม่ใช่ครับ บอกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณสิ่งที่คุณทักษิณพูดอย่างนี้แล้วทำไมนายกรัฐมนตรีถึงผิดต้องพูดแบบนี้
ถึงแม้ว่าพูดอย่างนี้แต่ ตัวคุณทักษิณก็อาจจะได้รับการกระทบกระเทือนไปด้วย
ครับ
ก็จะถูกประท้วงหรือจะถูกกล่าวหาว่าโอ้แบบนี้ไปกระทบกระเทือนคนข้างนอกเนี่ยจะว่าไงครับ
คือแน่นอนนะครับคนที่เป็นคนนอก และได้รับผลกระทบจากการอภิปรายเนี่ยก็ต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นเอกสิทธิ์เขาถึงไม่ครอบคลุมไปถึงกรณีที่ไปพูดถึงบุคคลภายนอก นะครับโดยเฉพาะถ้ามีการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันอยู่ที่ว่าประเด็นเนี่ยคุณอภิปราย ตัวนายกรัฐมนตรี โดยอาศัยข้อเท็จจริงเหล่านี้อย่างไร นะข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริง นะครับแต่ถ้าไปใส่ร้ายไม่ได้ นะครับแต่ถ้าบอกว่าการอภิปรายเนี่ยไปพูดถึงบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงไม่ได้เลยเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นประชาชน ผมฟังอภิปรายแล้วผมจะรู้เรื่องไหม ถ้าฝ่ายค้านพูดข้อเท็จจริงอะไรก็ไม่ได้เลยที่เกี่ยวกับคนอื่นเพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกในการบริหารราชการแผ่นดินที่จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับใครเลยหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วต้องแก้ไขจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับใครเลย
ถ้าคุณอภิสิทธิ์เป็นผู้นำฝ่ายค้านในขณะนี้เพราะเคยเป็นมาแล้วผู้นำฝ่ายค้าน และจะต้องอภิปรายเรื่องที่ นายกรัฐมนตรีให้บิดามาครอบงำ หรือครอบครองก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าจะพูดยังไง
ฝ่ายค้านอภิปรายเนี่ยหนึ่งก็คือความล้มเหลว ของการบริหารราชการแผ่นดินในมุมนโยบายที่ไม่สามารถปฏิบัติได้หรือความเดือดร้อนของประชาชนที่ไม่ได้รับการแก้ไข นะครับ อันนี้ ถ้ามีข้อเท็จจริงที่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับ บิดานายกรัฐมนตรี ก็ต้องพูดว่าเนี่ยความเดือดร้อนเนี่ยไปเกี่ยวกับตรงนี้แล้วทำไมนายกถึงไม่แก้ไขที่ไม่แก้ไขเนี่ย เพราะถูกบิดาครอบงำหรือ ไม่กล้าที่จะไปขัดประโยชน์ของบิดาอย่างเนี้ยก็ต้องไปในทางนี้ อันที่สองเนี่ยนอกจากความล้มเหลวเชิงนโยบายก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ความถูกต้องการทุจริตอันนี้ก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริง ว่าเกี่ยวข้องอย่างไร และในเมื่ออภิปรายนายกก็ต้องตอบให้ได้ว่า นายก ที่ถูกต้องอ่ะจะต้องทำอย่างไรจะต้องดำเนินการตามกฎหมายอะไรอย่างไรแล้วละเว้นละเลยหรือไม่ที่เป็นความผิด